สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn นะคะ อีกไม่กี่วันนะก็จะเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนกันแล้วนะวันนี้ก็เลยมาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อข่าวดีต้อนรับตรุษจีนนะของชาวราศีมังกร จะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง จะเป็นเรื่องที่คุณคาดหวังไว้หรือเปล่านะชีวิตมันจะเฮงจะปังไหมเดี๋ยวมารับฟังผ่านพลังงานจากไพ่นะแล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็รับฟังอย่างมีสติฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งดีๆเราก็รับไว้นะอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีข่าวดีอะไรนะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร ต้อนรับตรุษจีนนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ Empress ใบแรกนี่ขึ้นมาดีมากๆนะคะ สองไม้เท้านะน่าจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นกับคุณ Page of Cups นะคะ ความสุขกำลังจะบังเกิดขึ้นนะอัศวินถือดาบนะคะ Temperance สี่ไม้เท้านะคะ Star ไพ่เปิดมาดีมากๆสามถ้วยนะคะ Devil อ่าแล้วก็ใบสุดท้าย Queen of Cups ถือว่าเป็นพลังงานนะทางในทิศทางที่ดีมากๆนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะนะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของนะการได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ เวลาที่คุณเจอปัญหาหรือชีวิตติดขัดนะในเรื่องอะไรก็จะมีคนหยิบยื่นนะเข้ามาช่วยเหลือ อาจจะช่วยเหลือในเรื่องของการให้โอกาสการให้คำปรึกษานะคะปรึกษาในการ แก้ไขนะปัญหาต่างๆ หรือแนะนำสิ่งดีๆให้กับตัวเรานะคะมีดวงเมตตามหานิยมไปไหนมาไหนมีแต่คนรักคนเมตตามีดวงนารีอุปถัมภ์ที่ดีด้วยนะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะเอ็นดูคุณเป็นพิเศษเลย อาจจะเป็นคุณแม่คุณป้านะคุณย่าคุณยาย หรือเป็นหัวหน้างานของเราก็ได้นะที่เป็นผู้หญิงนะคะนะมีปัญหาอะไรก็สามารถไปขอคำปรึกษานะไปขอความช่วยเหลือได้นะคะ พวกเขาเหล่านี้ก็จะยินดีนะให้ความช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีนะคะ ก็ขอให้เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะมีสัมมาคารวะไปมาลาไหว้แล้วก็ที่สำคัญมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะคะนะใครดีกับเราเราก็ต้องทำดีตอบตอบแทนกลับไป นะความกตัญญูนี่แหละที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตานะคะแล้วก็เป็นดวงชะตาที่ดูแล้วจะเกิดความอุดมสมบูรณ์นะมี มั่งมีสีสุขนะคะนะชีวิตมันจะเหมือนได้ลืมตาอ้าปากนะใครที่ชีวิตกำลังแย่ๆนะชีวิตเจอแต่สิ่งไม่ดีนะนับจากนี้นะความเจริญรุ่งเรืองความสุขมากมายมันกำลังบังเกิดขึ้นนะกับชาวราศีมังกรนะคะชีวิตของคุณมันกำลัง ส่องแสงสว่างนะที่จะเจอหนทางชีวิตที่จะทำให้คุณนะมีความสุขมีความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นนะคะนะมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายเปลี่ยนแปลงหรือเติบโตในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะมีข่าวดีในเรื่องของการทำงานด้วยนะงานสำเร็จอะไรที่มันติดขัดอะไรที่มันเป็นปัญหานะก็จะได้รับการแก้ไขนะการทำงานก็จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะใครคาดหวังเรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่หรือการลงทุนอะไรใหม่ๆช่วงนี้ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะคะใครที่หางานก็มีโอกาสได้งานที่ดีที่มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะก็จะมีคนช่วยหางานให้คุณทำนั่นแหละนะหรืออาจจะมีคนมาชวนคุณไปทำงานด้วยก็ได้นะคะคือถ้าจะหางานใหม่เนี่ยแทบไม่ต้องหาเองเลยนะก็จะมีคนหางานมาให้ทำนะคะนะมีการมีดวงที่จะได้รับความช่วยเหลือที่ดีมากๆนะหรือหากทำธุรกิจนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะขยับขยายเติบโตอาจจะขยายสาขาเพิ่มมีสินค้าเพิ่มขึ้นนะคะมีพนักงานเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะธุรกิจก็ เติบโตในทิศทางที่ดีแต่ก็ถ้าจะขยับขยายอะไรก็ขอให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะช้าๆแต่มีความมั่นคงมากกว่าบางทีถ้ามันเติบโตไวเกินไปหรือมันใหญ่เกินไปมันอาจจะ ทำให้การบริหารของเราเนี่ยมีปัญหาได้รวมถึงสภาพคล่องทางการเงินก็อาจจะมีปัญหาได้ดังนั้นค่อยเป็นค่อยไปไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะช้าๆแต่ว่ามีความมั่นคงจะดีกว่านะชีวิตของคุณนะก็จะมีการขยับขยายมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอความคิดนะคะความคิดไอเดียนะความรู้สึกนึกคิดของคุณจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นก็ได้นะคุณก็ผ่านเรื่องราวชีวิตมาเยอะแยะมากมายนะคะทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีซึ่งล้วนแล้วเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆที่คุณสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตในปัจจุบันของคุณนะคะใครที่ทำอาชีพที่เป็นเกี่ยวกับเกษตรกรทำพืชสวนพืชไร่นะคะเกี่ยวกับของสวยๆงามๆนะธุรกิจเสริมความงามต่างๆเสื้อผ้านะคะเครื่องประดับช่วงนี้ดีมากๆถ้าใช้สื่อออนไลน์นะในการ มาบริหารมาจัดการนะก็จะเป็นการส่งเสริมให้ธุรกิจของคุณได้รับ ชื่อเสียงได้รับการรู้จักมากขึ้นนะคะแล้วก็สร้างรายได้ที่ดีมากๆนะคะแต่ก็ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนนะบางทีเราอาจจะมีอารมณ์แบบหุนหันพลันแล่นนะตัดสินใจอะไรโดยที่อาจจะ ไม่ทันได้คิดเยอะไปนะคะก็อาจจะแบบใจร้อนบ้างในบางเรื่องก็ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่านะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีเวลาของมันนะมีทิศทางของมันนะบางอย่างเราไม่สามารถควบคุมได้เราก็ต้องปล่อยมันไปคือเราต้องเข้าใจในในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะถ้าคุณเข้าใจในความเป็นไปในธรรมชาติของการใช้ชีวิตนะรับรองเลยว่าคุณก็จะมีมุมมองนะในการใช้ชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอหนทางชีวิตที่ใช่นะคุณอาจจะเจอเส้นทางชีวิตที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะชีวิตของคุณมักจะเจอการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงเรื่องการทำงานเปลี่ยนแปลงเรื่องของความเป็นอยู่นะคะบางทีมันก็เปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันไม่ทันได้ทันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะเราก็ต้องพร้อมรับนะกับทุกๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นถ้าเราเตรียมพร้อมนะรับมือกับมันมีสติกับตัวเองมีสติในทุกๆการกระทำนะคุณก็สามารถที่จะ จัดการนะเอาตัวรอดได้ในทุกๆเหตุการณ์ในทุกๆวิกฤตที่มันเกิดขึ้นนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณเองนะมีไพ่สี่ไม้เท้านะคะมันหมายความว่านะชีวิตของคุณกำลังมั่นคงมากยิ่งขึ้นทางเรื่องของการทำงานเรื่องของการเงินด้วยนะคะก็ทิศทางการงานก็มีเกณฑ์ก้าวหน้าก้าวกระโดดที่ดีมากๆนะทิศทางการเงินนะก็ดูสดใสนะเรื่องใครที่การเงินติดขัดมาก่อนหน้านี้นะคะก็จะค่อยๆดีขึ้นนะฟื้นตัวขึ้นคุณสามารถที่จะหาเงินได้มากขึ้นนะเงินก็จะมาจากการใช้ความรู้ความสามารถของคุณนะหรือบางทีลงทุนอะไรไปทำอะไรไปก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีเกินคาดนะคะดีเกินคาดดีเกินคาดความหมายนะคะนะหรือเราอาจจะตั้งเป้าไว้ ได้ยอดเท่านั้นเท่านี้แต่มันได้ยอดเกินเป้านะจนต้องมีการเฉลิมฉลองนะคะดั่งไพ่สามถ้วยนะจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะในช่วงตรุษจีนนี้อย่างแน่นอนนะคะจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณมีความสุขรู้สึกอิ่มเอมใจนะรู้สึกหายเหนื่อยนะกับความเหน็ดเหนื่อยที่คุณได้เจอมาตลอดทั้งปีนะคะบางคนทำงานหนักนะเหนื่อยเครียดกดดันแต่มันถึงเวลาละที่คุณจะหายเหนื่อยนะและคุณก็จะได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จรางวัลของคนขยันนะคะความสำเร็จที่มันสร้างจากตัวของคุณเองนะคะนะก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรนะคะแต่ก็อย่าเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่มันไม่ดีเรื่องผิดศีลธรรมนะหรือเรื่องที่มันเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายนะคะอย่าเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันไม่ดีคือชีวิตของคุณมาในทิศทางที่สดใสนะราบรื่นมีความสุขมีความสำเร็จถ้าเราหลงเอาตัวเองไปสู่ในเส้นทางที่ผิดนะมันก็จะทำให้ชีวิตของคุณพังได้นะคะที่ทำดีมาโดยตลอดนะมันก็ไม่มีความหมายนะดังนั้นถ้าเรารู้สึกว่านะเรากำลังหลงทางไปสู่เส้นทางที่มันไม่ดีพยายามนะคะดึงตัวเองออกมาให้เร็วที่สุดนะ ฉุดตัวเองออกมาสู่หนทางชีวิตที่มันดีดีกว่านะทำดีทำดีมันก็จะเป็นผลดีกับตัวคุณแต่ถ้าคุณทำไม่ดีเราก็จะต้องได้รับผลของการกระทำนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะก็ต้องพยายามนะมีสติในทุกๆการกระทำแล้วก็พยายามควบคุมอารมณ์นะความใจร้อนนะโมโหหุนหันนะตรงเนี้ยต้องระมัดระวังด้วยนะคะนะแค่ปรับอารมณ์ความคิดของเรานิดนึงนะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะเรื่องของความรักก็โดดเด่นนะสำหรับคนมีคู่นะคะเรื่องความรักนี่สดใสนะสดใสราบรื่นดีมากๆอาจจะมีข่าวดีเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายนะคะมีความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์นะหรือถ้าคบหาอยู่กับใครนะคะก็ไม่ก็จะได้แสดงความรักนะแสดงความรู้สึกที่ดีต่อกันมากขึ้นนะได้เปิดเผยความในใจต่อกันหรืออะไรที่มันติดค้างในใจก็จะได้พูดเคลียร์ใจกันนะคะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะก็เป็นช่วงเวลาที่คู่รักจะดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันดีมากๆนะคะนะที่เคยทะเลาะกันหรือมีเรื่องไม่เข้าใจกันก็จะเคลียร์ใจกันได้ในช่วงระยะเวลานี้นะรวมถึงคนโสดนะก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามานะคะมีคนเข้ามาแสดงความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะหรือคนคุยนะคะคุยคุยอยู่กับใครก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะดวงความรักก็ค่อนข้างสดใสเพียงแต่ว่าพยายาม มีสติในเรื่องของความรักอย่าไปลุ่มหลงมัวเมานะมากเกินไปหรืออย่าใจร้อนกับเรื่องของความรักนะทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปบางทีเราไปเร่งรัดความสัมพันธ์มากเกินไปความรักอาจจะมีปัญหาได้นะค่อยเป็นค่อยไปมีสติกับเรื่องของความรักให้มากๆนะคะเรื่องของสุขภาพนะก็ ดีนะคะค่อนข้างร่างกายแข็งแรงดีนะอาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องกดดันบ้างนะก็พยายามปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมีเวลาของมันนะคะแล้วก็อะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้ก็ต้องปล่อยมันไปนะเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเรียนรู้กับมันแล้วก็รับมือกับมันรับรองเลยว่าคุณจะสามารถใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะและนี่ก็คือข่าวดีนะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรตอนรับเทศกาลตรุษจีนนะคะนะก็ขอให้ทุกท่านนะได้เจอข่าวดีมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้นะเพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง Kanda Payakorn กันด้วยนะคะสุดท้ายนี้นะก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจเกิดความโชคดีนะทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมหวังทุกประการนะเฮงปังต้อนรับตรุษจีนกันทุกคนเลยขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ